ครับผมผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะ เหมือนที่บอกทุกคลิปเลยฮะ รถดีมีคุณภาพสภาพสุดเฟี้ยวฮะ ผมบอกเลยเหมือนคันนี้ฮะน้องก็บอกเลย เหมือนคันนี้เป็นไงฮะ บิวมาทำมาทุกอย่างใหม่หมดฮะ เราเป็นบริษัทใหญ่ครับ มี สาม สาขา พิมพ์ search ดูได้เลยฮะสามสาขาเบสคาร์ออโต้มีรถมากกว่า ห้าร้อย คัน บริษัทเราน่าเชื่อถือครับ ไม่ต้องห่วงเลย เรามีทีมงานทีมช่าง ทีมชงทุกอย่างพร้อมเสร็จสรรพในที่เดียวเลยครับ บอกให้ เราไม่ขายของแบบเอาเปรียบลูกค้าแน่นอนบอกเลยฮะ เรามีแบบการดูแลการรับประกันฮะเราขายของแบบขายชื่อเสียงครับไม่ได้ขายแบบเอากำไรอย่างเดียวฮะ ทุกธนาคารนะผมบอกให้เลยเป็นเครือข่ายของเบสคาร์ออโต้ทั้งหมดฮะส่งตรงถึงบ้านเลยทำเรื่องจองมาจัดไฟแนนซ์ส่งตรงตรวจสอบถึงที่ถึงบริษัทเลย ขายของที่ไหนธนาคารไปตรวจสอบถึงที่เลย ออกรถกับเราไม่ยากครับ เราดูแลรับใช้ทุกอย่างไม่ต้องทำอะไรเลย โอนเงินจองเข้ามาอย่างเดียว ส่วนที่เหลือบริษัทจัดการให้หมดดูแลรับใช้อย่างดีเลยครับ บอกเลย ออกรถกับเราออกง่ายครับ ใครๆก็ออกได้ออกได้ทุกอาชีพสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ